สวัสดีครับ เดวิทนา สร้างป่าครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ สิพาเพื่อนๆนะครับ มาเบิ่ง การขยายพันธุ์แหนแดงเนาะ เพราะว่า ก็บ่เคยเลี้ยงจักเทื่อ เพิ่งมา สนใจตอนที่ว่า พ่อ ลูกเป็ดนะครับ ที่เกิดในสวนเนาะมันมันมันขยายหลาย ก็เลย คิดสิหา อาหารที่ลดต้นทุนเนาะครับ ก็เลย มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เพิ่นกะเบิ่งคลิปของ เดวิดนาตลอดเนาะเพิ่นก็เลยแนะนำเนาะครับ จำบ่ได้เนาะชื่อ น่าจะเป็นพี่อาคมเนาะ ที่เพิ่นเพิ่นก็แนะนำว่าให้ลองเลี้ยงแหนแดงเนาะครับ ผมก็เลยว่าการเลี้ยงแหนแดงนี้มันเฮ็ดจังไดมันจังสิพอเป็ดเนาะ เป็ดก็คือหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วมันสิกินได้จังไดเนาะพอผมได้ซื้อแหนแดงมาเนาะครับ ซื้อมาหน่อยนึงนะครับ จากการเขาอบรมเนาะครับอยู่ ที่ศูนย์เกษตรเพชรจินดาเนาะผมก็ซื้อแหนแดงมา สี่สิบบาทสองถุงนะครับก็บ่หลายเนาะ ก็ มาขยายพันธุ์ล่องเบิงกับปรากฏปรากฏว่าสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์ผ่านไป แหนแดงผมหลายเลย หลายซ้ำใดเดี๋ยวผมสิพาไปเบิงนะครับแล้วก็ผมได้เตรียมบอที่จะขยาย ไปอีกเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับนี่ก็เป็นแหนแดงนะครับ ที่ผมเอาเอาลงเลี้ยงในกระบะปูน ไว้เนาะครับ หลังจากที่ผมไปได้มาแล้วเนาะ ซึ่งผมได้มาบ่หลายเลยครับ ได้มาแค่ ถุงหนึ่งถุงหนึ่งก็จะประมาณ ประมาณซ้ำนี่เนาะครับ ประมาณซ้ำนี่เพิ่นตักเพิ่นตักไว้ใส่ถุงไว้ขายให้ วันนี้ผมก็เลยเอามาใส่กระบะปูนโดยเอาดินเนาะครับ ลงไปก่อน เอาขี้งัวลงไปผสมกันเนาะแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ เอาแหนถิ่มใส่เลยเพราะว่าผมบ่รู้บ่รู้ว่าเสียจังใดเนาะครับก็บ่เคยเลี้ยงมาก่อนเนาะ แต่ว่าก็ก็ได้ยินเพิ่นว่ามันขยายพันธุ์เร็วเนาะ ผมก็เลยว่า ลองเลี้ยงใส่นี่เบิ่งก่อนถ้าเกิดจังใดจังค่อยขยับขยายเนาะแต่นี่ผมก็ทิมไว้นะครับทิมไว้ประมาณสองอาทิตย์เนาะ พอพอ พอผมมาเบิ่งตอนนี้ก็มันก็เต็มกระบะปูนแบบชนิดว่าแน่นกันเลยนะครับ อันนี้ผมเอาออกไปแน่แล้วเนาะเอาออกไปแน่แล้วช่วง แต่ว่าช่วงช่วงทั้งเทิงมาเนี่ยเอาออกไป คือผมจะเอาไปปล่อยอีกบ่อหนึ่งถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดเป็นไปได้ว่า แหนแดงอ่ะ มันขยายพันธุ์ได้เร็วขนาดนี้เนาะผมก็จะลองเฮ็ดเป็นกระชัง ลงไปไว้ในน้ำนะครับ แล้วก็เอาแหนไปปล่อย บางเทื่อมันอาจจะซอยในเรื่องอาหารของของเป็ดได้เนาะครับ ช่วงที่มัน แห้งแล้งเนาะช่วงนี้มันก็ โรงสีก็บ่มีห้ำขายให้ละเด้เนาะครับบัดนี้เฮาก็ต้องหาทางแหละครับเพราะว่าเป็ดผมก็ ขยายขึ้นเรื่อยๆเนาะขยายขึ้นหลายเรื่อยๆเดี๋ยวเฮาเฮาไปเบิ่งบ่อใหม่ ก่อนเนาะครับเพราะว่าจะได้เอาแหนไปปล่อยพร้อมเนาะ จะเอาแหนไปปล่อย ซึ่งผมก็ปล่อยไปแล้วล่ะแต่ว่า จะเอาไปใส่อีกว่า เพื่อบางเทื่อมันอาจจะขยายพันธุ์ได้เร็ว อาจจะเป็นอีกสองอาทิตย์อาจจะเต็มบ่อนั่นนะครับอาจจะได้ขยายไปอีกเนาะ เดี๋ยวเราเอาไป เอาไปใส่บ่อนั่นพร้อมเนาะครับ สำหรับบ่อนะครับบ่อก็เป็นบ่อป่าเก่านะครับ ผม พยายามสี อนุบาลป่านะครับพวกลูกปลานิ่นที่อยู่ในบ่อนะครับซึ่งผมก็เคยเฮ็ดคลิปไว้อยู่เนาะ แต่ว่ามันบ่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็เลย ทิ้งบ่อไว้ โดนเติบเนาะพอดีมีโครงการแหนแดงมากก็เลย เอาเอาน้ำมาใส่นะครับเอาขี้งัวลงนะครับขี้งัวลงกับดินลง เฮ็ดคือกันกับบ่อปูนที่เฮ็ดมาแล้วนะครับแล้วก็ เพื่อที่ให้ พวกขี้งัวนะครับมันจะมีพวกไนโตรเจนเนาะครับปุ๋ยไนโตรเจนอยู่ในขี้งัวมันจะปลดปล่อยไนโตรเจนออกมาเนาะ เนี่ยพวกนี้มันก็สิกิน หาเทือมันขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ เบิ่งก่อนนะครับว่ามันใช้เวลาโดนปานใดในการขยายเต็มบ่อนี้เนาะ ผมก็อยากรู้ ต้องเฮ็ดให้มันแตกๆเนาะมันจังสิ กระจายทั่วได้เร็ว คือตัวหนึ่งมันสิ ตัวน้อยๆมันก็สิขยายออกไปใหญ่ขึ้นเร็วเนาะครับตัวนี้ สังเกตเบิ่ง เป็นบ่อปลาเก่า ที่ผมพยายามเลี้ยงลูกปลานิ่นนะครับเพื่อสิปล่อยลงหนองแล้วก็บ่ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าเจ้าของก็บ่ค่อยได้อยู่เนาะครับ พวกนก พวกนก นกเจ้านะครับนกกระสาบ้านเฮานกนกกระสาบ่มันเป็นนกตัวขาวๆน่ะลงมันจะลงมากินลูกปลานะครับกินไปกินมาเบิดเอาไปเอามาบ่มีลูกปลาผมก็เลยปล่อยทิ้งว่าจะลื้อแล้วแต่ว่ามันกะ มันก็ยังบ่ทันได้มีเวลารื้อพอดีมีแหนมาก่อนเนาะก็เลยอ่าเปลี่ยนเป็นแหนเลยก็ยังก็ยังดีนะครับยังได้เสพประโยชน์อยู่ นี่แหละครับการเฮ็ดการเกษตรแบบนี้ ส่วนมากเขาจะเห็นในช่องคลิปต่างๆนะครับช่อง YouTube ต่างๆว่าเขาเจ้าประสบความสำเร็จเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นอันนี้ได้จังซั่นได้จังซี่จริงๆแล้วนี่เบื้องหลังนะครับคือจังตอนนี้ ถ้าจะเปรียบแล้วถ้าในอนาคตสมมุตินะครับว่าผมประสบความสำเร็จเบื้องหลังผมสิเป็นจังใดนี่ เนี่ยตรงเนี้ยมันน่าสงสัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง หมายถึงว่าเป็นเบื้องหลังของอนาคตนะครับอยู่ในช่วงที่แบบว่าล้มลุกคลุกคลานนะครับเฮ็ดอันนั้นก็บ่สำเร็จเฮ็ดอันนี้ก็มาก็เริ่มใหม่นะครับ ซึ่งองค์ความรู้นะครับต่างๆเฮาก็ยังบ่ทันได้แน่นเพราะว่าทุกอย่างเฮาลองใหม่เบิดเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อ่า ก็ต้อง คิดนะครับว่าถ้าผู้ใดสิอยากเดินเส้นทางนี้เนาะก็ต้องคิดนะครับก็ อย่างหน่อยผมก็ อ่าเฮ็ด คลิปวิดีโอนะครับ ไปเรื่อยๆในในในระหว่างที่ผมเฮ็ดงานนะครับก็บ่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดตรงใดนะครับก็ คือผมจะถ่ายทำไว้อย่างเช่นบ่อปลาแน่บ่อกุ้งแน่นะครับกับบ่ประสบความสำเร็จนะครับก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนไปบ่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดหม่องใดนะครับแต่ผมก็บ่บ่หยุดนะครับซึ่ง ในอนาคตนะครับเร็วๆนี้นะครับผมก็จะเฮ็ดอีก เอ่อเป็นโคกหนองนาโมเดลอีกหม่องนึงเนาะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะได้เห็นนะครับว่า อ่า แห่งที่สองต่อจากกันไปนะครับบริเวณอ่าอยู่ในสวนนี่แหละแต่ว่าลงไปข้างล่างอีกหน่อยเนาะ ผมไปเข้าโครงการกับ พัฒนาชุมชนของจังหวัดนะครับของอำเภอของจังหวัดนะครับเพิ่นก็ให้เพิ่นเป็นโครงการสามไร่นะครับของอ่า โคกหนองนาโมเดลนะครับเป็นโครงการพระราชทานนะครับซึ่งเพื่อนๆก็จะได้เห็นต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ติดตาม ช่องเดวินาสร้างป่านะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจมานะครับ สำหรับคลิปนี้เดวินาก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ